คู่ชีวิตที่ดีคือคนที่คุณเลือกที่จะแต่งงานด้วย และคุณพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เขาจริงๆ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาได้เสมอ และประคับประคองกันให้ดีที่สุด คู่ชีวิตที่ดีนะคะ คือคนที่คุณคบแล้วชีวิตของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านความคิดและด้านจิตใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกจรรโลงใจ อยู่ด้วยแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าสบายใจและมีความสุขนะคะ และนำพาชีวิตไปสู่เลเวลที่ดีขึ้นเรื่อยๆ คู่ชีวิตที่ดีคือคู่สร้างคู่สมที่คุณไม่ต้องใช้ความอดทน ไม่ต้องใช้ความพยายามที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่คู่ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็คือคู่ชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความอดทนที่ต้องอยู่ด้วยกัน คุณรู้สึกหวาดระแวง คุณรู้สึกฝืน คุณรู้สึกขืน คุณรู้สึกหึงหวง คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีแต่ความทุกข์ คบกันแล้วเนี่ยชีวิตของคุณมีแต่ตกต่ำนะคะ นั่นเราเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรนั่นเอง